เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม
ถ้าเราเหนื่อยล้า
โอเค ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ และในวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ GONG TH นั่นเองนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาสอนอะไรมากนะฮะ ก็เอ่อเป็นสอนทำประตูนะฮะ เป็นเอ่ออะไรที่ง่ายๆนะ เพียงคุณผู้ชมทำตามก็สามารถทำได้นะฮะ โอเค ก็เรามาเริ่มทำดีกว่านะ ขั้นประตูนี่มันก็ทำให้ค่อนข้างง่ายนะ เออผมลืมบอกเลยมันทำค่อนข้างง่าย แต่นั่นแหละ ผมจะทำให้ดูแล้วกัน เพราะผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วนะช่วงเนี้ย ก็นั่นแหละ อย่างที่ผมได้ห่างหายกันไปนานนั่นก็เพราะผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะนะ เออ นั่นแหละ ที่ผมจะพูดมีแค่นั้นแหละ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ขอโทษครับ <laughs> ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออก ขอโทษ อืม ครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกก็เราสร้างประตูของเรามาก่อนนะคุณผู้ชมนะ เออ ผมลืมบอกเลย อันนี้จะเห็นผมอึนๆมึนๆหน่อยนะ เออ เพราะว่า เอ่อ ห่างหายจากไอ้พวกนี้ไปนานเลย คือแบบว่า มันมีเขินๆ มีเก๊กๆกังๆกันบ้างอะเนาะ อืม ผมผู้ชมคงต้องคงเข้าใจผมใช่ไหม เออ ว่ามันเก๊กๆกังๆ อ๋อ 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 โอเค แต่ว่ายังไม่พอ อ่าฮะ โอเค ได้ละ แล้วก็หลังจากที่เราสร้างตัวประตูของเราเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย ให้เราทำการ union มันครับ เออ union มันอะ เออ กด union มันอะ นั่นแหละ ไปที่ โมเดล แล้วก็ union ปราบเรียบร้อย นะฮะ อันนี้เนี่ยเราจะทำมาสองอันนะฮะ ก็คือประตูเนี้ยเป็น เอ่อ บานที่เปิดกับบานที่ปิดนะฮะ อันนี้ผมจะตั้งเป็นดอหนึ่งก่อนเลยแล้วกัน เอ่อ D O O R หนึ่ง เป็นประตูที่ปิด ชิบหายลืมเปลี่ยนภาษา ดอหนึ่ง เป็นประตูที่ปิด แล้วก็ Control D Control R อ่ะ โอเค ก็อันนี้มา ปั๊บ อันนี้เนี่ย ประตู ประตูที่สองเนี่ย เราจะทำให้มันเป็นประตูที่เปิดนะฮะ อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็นดอสองนะฮะ ดอสอง แล้วก็ให้ทำการนะฮะ กดไปที่ดอสองนี้ แล้วก็เปลี่ยนมันนะฮะ อ่า อ่า transparency ตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนจากศูนย์ให้มันเป็นหนึ่งนะฮะ ให้มันหายไป แล้วก็ เอ่อ can collide ที่สามารถแตะต้องได้หรือโดนได้เนี่ย ก็ติ๊กมันออกไปครับ มันจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วแหละ นั่นแหละนะ เราก็ทำการกรุ๊ปมันครับ กรุ๊ปมัน กรุ๊ปแล้ว อ่าฮะ แล้วก็เป็น เอ่อ ดี หนึ่ง อ่ะผมจะตั้งชื่อเป็น ดี หนึ่ง แล้วกันอ่ะ ดี หนึ่ง อ่ะตั้งชื่อเป็น ดี หนึ่ง แล้วกัน แล้วก็ให้เรานะทำการเพิ่ม script มาครับ เพิ่ม script เอ่อ script yes เพิ่ม script เสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะเขียน script ดังนี้เลยนะ แต่ถ้าหากใครนะขี้เกียจเขียนตามผมก็ผมจะทิ้งเอ่อ script ไว้ช่องคำอธิบายเลยนะ หรือไม่ก็นั่นแหละนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอเค อันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้ว โอเค local เอ่อ door หนึ่ง เท่ากับ script dot parent dot door หนึ่ง เอ้า ไปกดดูทำไมเล่าไอ้ห่าเอ้ย dot door หนึ่ง อ่ะ door หนึ่ง แล้วก็ local door สอง เท่ากับ script dot parent dot door สอง โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น sound นะฮะ เป็นเขียนงี้ เอ่อ sound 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 เอ่อ เป็นอะไรวะ local sound s o u n d เรายังไม่ได้ใส่ sound มาเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ผมยังไม่ได้ใส่ click detector มาเลยนี่หว่า เออ ไอชิบหาย click detector sound s นี่ detector ปากปากคอน control C แล้วก็ place into อ่ะเรียบร้อย ผมลืมใส่เลยคุณคุณผู้ชมต้องใส่ด้วยนะ เออ click detector กับ sound ตรงเนี้ย เออถ้าใครไม่อยากใส่ sound ก็ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมใส่ click detector นะมันใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมไม่ผิดผมไม่ผิดนะ เออ ต้องใส่ click detector ด้วย เอ่อ S O U N D แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ เอ่อ S O U N D ก็ถูกแล้วนี่ เออ ไปเมื่อเราประสาทกู script dot parent dot dot เอ่อ dot หนึ่ง dot หนึ่ง dot sound อ่ะฮะ แล้วก็เขียนเหมือนกันแต่แค่สลับฝั่ง เอ่อ เป็น local s o u n d เท่ากับ script dot parent dot dot สอง dot sound โอเค ต่อไปก็เราจะเขียนฟังก์ชันกันนะฮะ อ่า fun function เท่ากับ เอ้ย ไม่ใช่เท่ากับดิวรรคแล้วก็ เอ่อ ดอหนึ่ง อ่า open อ่า ขีดล่างแล้วก็ o o p e n open แล้วก็วงเล็บ อ่า ขีดได้ละ แล้วก็ ดอหนึ่ง ดอหนึ่ง transparency เอ่อ dot transparency เท่ากับหนึ่งโอเค แล้วก็อ่า ดอหนึ่ง dot can collide เอ่อเท่ากับ false false f o u s e false f a l s e false แล้วก็ ดอหนึ่ง dot click detector ฮะ click detector dot mouse click mouse click m o u s e mouse click เนี่ย dot mouse click แล้วไม่ใช่ mouse click ดิ เป็น max activate อ่า เออแล้วก็เท่ากับศูนย์โอเคได้แหละ แล้วก็อ่าเป็น ดอสอง dot เอ่อ trans จริงๆเนี่ยเอ่อเราแค่ไอ้นี่ก็ได้นะครับเอ่อจริงๆตรงเนี้ยมันมันเหมือนกันฮะแต่เพียงแค่เราสลับฝั่งมันกันเฉยๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับ คุณผู้ชมด้วยนะ คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับ เออ นี่อย่างนี้ แล้วก็ปรับเนี่ยตรงเนี้ยอ่า transparency เท่ากับศูนย์เออแล้วก็ตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น true แล้วก็ max อันนี้ระยะเอ่อเท่ากับเอ่อแป๊บนึงนะเอ่อระยะสักสิบห้าแล้วกันอ่ะสิบห้า สิบไปดีกว่าสิบอ่ะก็เนี่ยแค่นี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะอ่ะเชี่ยอย่าลืมเปลี่ยนอย่างนี้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่เอ่อเปลี่ยนให้เป็นดอสองนะฮะ แล้วก็เป็นสองก็เป็นดอสองนะฮะ เราจะให้มันสลับกันนะฮะ แล้วก็ ให้เรานะฮะทำการ copy มันมาครับ copy เอ่อ end ตรงนี้นะ ตั้งแต่ end จนถึงฟังก์ชัน ฟังก์ชันจนถึง end ตรงนี้นะ control C นะฮะ แล้วก็ปักปักลงหนึ่งปักลงสองนะฮะป้างเรียบร้อย แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็นดอสองนะฮะ เป็นดอสองเออผมเริ่มชินละ ดอสองตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นดอสองดอสองดอสอง ดอสองตรงนี้เปลี่ยนเป็นดอหนึ่ง แล้วก็ดอหนึ่งแล้วก็ดอหนึ่งอ่าเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ อ่า แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ อืมฮึเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผมขอลอง test ดูก่อนนะว่าได้เลยหรือเปล่านะอย่าลืมกดไอ้นี่ด้วยนะคุณผู้ชมเวลาสร้างอะไรที่เป็นโมเดลเสร็จแล้วอย่าลืมกด anchor นะไม่งั้นแม่งพังแน่นอน อ่ะฮะ เชียงใจยังหงยังจงจงไอ้โจนี่ตายยังมาตือปังดี ใช่ป่าวะ ได้ไหมวะเนี่ย หรือเหมือนหรือพวกผมอะไรไม่อย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง test ดูก่อน ไม่ได้ฮะเหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไป เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมลืมใส่ door mouse click เปล่าวะ เออน่าจะใช่ เดี๋ยวขอไปใส่กันมันน่าจะอยู่ใน script ไปแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ต่อจากนี้เลย ผมลืมใส่ได้ไงวะโอ้ย เป็น ดอหนึ่ง dot click detector dot max ไม่ใช่ dot max ดิ มันเป็น dot mouse click ไอ้เอ้ย dot mouse click อ่าเรียบร้อย dot mouse click แล้วก็ ไข่ปลาสองจุด แล้วก็ connect วงเล็บ แล้วก็ฟังก์ชันอ่าเรียบร้อย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ตายเถอะ แกทำฉันปวดหัว เอ่อ อันนี้ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ sound เราจะเขียนเป็น sound S O U N D sound play โอ้ นี่มันเป็น sound นี่หว่า sound play แล้วก็ เอ่อ ดอหนึ่ง อ่ะชอบเสือกเขียนดูชิบหายต่อยกันกูเลยไหมวะ เอ่อ แล้วก็ ขีด แล้วก็ open door หนึ่งอ่ะเรียบร้อย แล้วก็ copy <laughs> copy อ่ะ อ่ะใส่ผิด อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นดอสอง ดอหนึ่งเป็นดอสองเรียบร้อย อืม ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง อ่าดอหนึ่งดอสอง conductor fall through fall through สิบสิบสิบต่อหนึ่งดอหนึ่งดอสองดอสองดอสองอ่ะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะนะคุณผู้ชมนะ เออ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดหรือผมเขียนผิดเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้พอดีอ่ะไหนงั้นเดี๋ยวลองเข้าไป test ดูกัน นะ Last World แม่ชื่อโคตรเจ๋งเลย Last World ฮะ ลองดูดิ อ่า ได้แล้วคุณผู้ชมนะ เอ่อ แต่มันยังไม่มีเสียงไง Why don't have sound? Why It's just a closed door, bro. How? Why? อ่ะทำไมแล้วมันกดไม่ได้ปิดไม่ได้วะทำไมอันนี้มัน ทำไมอันนี้มัน เปิดปิดได้ปกติ ผมไม่เข้าใจกับโลกใบนี้แล้วสิ How How do you know? กูทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะ นั่นน่าจะเป็นดอสองแน่เลย ใช่ป่าวะ ดอหนึ่งหรือดอสองวะ เดี๋ยวขอดูกัน อ่า ดอหนึ่งเป็นประตูที่เปิด ดอสองเป็นประตูที่เปิด อ่า ความผิดพลาดน่าอยู่ที่ดอสองเพราะงั้นเราไปดู script ของดอสองกันนะฮะ ดอสอง นี่ไงฮะ นี่ไง เอ่อ Open Door สอง เนี่ย ผมคิดว่า เนี่ย ถ้าเติมตัวนี้คือใช้ได้เลย แล้วก็ sound เนี่ย คุณผู้ชมอยากจะเอาไปเป็น sound แบบไหนก็ได้นะคุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ เพียงแค่คุณผู้ชมอ่ะ กด Toolbox ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนโมเดลตรงนี้เป็น Audio นะฮะ มันจะเป็น sound ให้นะ เป็นหลายๆ sound เลย คุณผู้ชมเขียนว่า Open Door หรืออะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมสามารถเอาไปทำได้นะฮะ เออ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนนะฮะ ว่าใช้ได้ไหม แต่จริงๆก็ใช้ได้แหละคุณผู้ชมเนาะ อืม ใช้ได้แหละ ต้องใช้ได้แล้วแหละเนาะ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม เราสามารถทำได้แล้วเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็สอนเพียงเท่านี้แหละครับนะ ก็จริงๆมันก็ทำง่ายแหละ แต่มันมันช้าตรงที่ผมเขียน script ไปแหละ แล้วก็อันนี้มาเป็นครั้งแรกที่ผมเขียน script ออกช่องแล้วเนี่ย อุ้ยดีใจมากเลย เอ่อถึงจะเป็น script ง่ายๆกันแบบกระดิกกระโปกกระโปกก็เถอะช่างหัวมันง่ายโอเคก็วันนี้นะก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะ ก็ถ้าใครนะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Emotional damage.
อ่ะอ่ะอันนี้แถมอันนี้แถมเออเผื่อใครที่อยากจะทำแบบประตูสองเอ่อสองประตูพร้อมกันนะแบบว่าเปิดพร้อมกันเนี่ยผมจะมีทริคง่ายๆคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมนะให้เปิดอันนี้มาก่อนนะไปที่ดอดอสองก่อนนะฮะแล้วก็ปรับ transparency เท่ากับศูนย์ก่อน ปรับ transparency เท่ากับศูนย์อ่าอย่างนี้ให้คุณผู้ชมเห็นไหมอ่าอันเนี้ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่ามันเป็น ดี หนึ่ง ผมจะทำการ อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนหัวตรงนี้นี่ปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมแล้วกด Ctrl D ครับแล้วก็ย้ายมันมาตรงนี้ครับนี่ย้ายมันมาให้มันอยู่เท่าๆกันตรงนี้แล้วกด Ctrl R ครับ Ctrl R หนึ่ง สอง Ctrl R เราจะเอาให้ อ้าว อ่ะเราได้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะแล้วทีนี้เราได้ Ctrl R ของเราแล้วใช่ไหมนี่เราได้แล้วคุณผู้ชมอ่ะเราแค่ Copy อ่าของอีกฝั่งหนึ่งมานะฮะแต่ว่าเอ่ออันนี้มันขึ้นอยู่กับเอ่อฝั่งของไอ้นี่ด้วยนะฝั่งฝั่งของประตูด้วยนะคุณผู้ชมนะเออมันขึ้นอยู่กับฝั่งของประตูด้วยว่ามันเป็นไงน่าใช้ได้ไหมอันนี้ผมเขียนเป็น ดี สอง แล้วกัน ดี สอง อันนี้ถ้าใครอยากได้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้นะเออเอาไปปรับแต่งกันได้นะคุณผู้ชมนะผมไม่ว่านะเออเอาไป เฮ้ยก็มีอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันนะฮะโอเคก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละไม่มีต่อแล้วโอเคเดี๋ยวแล้วก็ขออย่าลืมนะฮะปรับ transparency ของไอ้พวกนี้ให้แม่งเป็นศูนย์เนี่ยนะคุณผู้ชมไม่งั้นแม่งใช้ไม่ได้นะจริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่คุณแม่งจะเห็นกันนะดิเออนั่นแหละนะปรับ transparency ให้เป็นหนึ่งนะฮะ อย่าลืมสำคัญมากนะอย่าลืมปรับนะเอออย่าลืมปรับเชียวนะ ปรับลืมปรับทีนี่ฮาเลยนะเออเนี่ยผมจะ test ให้ดูเลยเนี่ยเพราะมันใช้ได้จริง ของจริงเนี่ยผม test ให้ดูเลยว่าแม่งใช้ได้จริง อืม แม่งแม่งจริงแน่นอนเว้ยใช้ได้จริงแน่นอน เห็นไหมเราใช้ได้ละสองอันโอเคก็วันนี้มีเท่านี้แหละเอาไว้เจอกันคลิปหน้าตอนเอ่อที่ผมคิดคอนเทนต์อื่นๆออกนะโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย จบแล้ว